ปากซอยเลย
รถเยอะนะครับรถเยอะ
วัดพิกุล
วัดปางหลวงนนทบุรีครับ ไหว้พระขอพรวันที่หนึ่งกันครับ วันนี้รถจะเยอะนิดนึงนะครับตามวัดตามอา วัดพระอารามหลวง วัดปางหลวงครับ ในวัดก็แน่นนะครับด้านนอกก็แน่นครับ สุดซอยจริงวะ
สุด
โอ้โห
ซอยจริง
จากวัดสุดซอยครับติดยาวมาเลยครับน่าจะถึงด้านนอกแล้วครับ ถนนสวนเลนนะครับ ยังไม่สุดครับยังไม่เห็นทางแถว อันนี้รถจะเข้าไปวัดพระอารามหลวงวัดปรางหลวงครับวัดปรางหลวงนนทบุรีนะครับ ใครที่จะมาช่วงนี้ก็ ใช้เวลานิดนึงครับ อันนี้รถจะเข้าวัดปรางหลวงนะครับติดถึงถนนใหญ่แล้วครับจากปาก แน่นเลยครับ แน่นเลยครับ โน่นครับ ถนนใหญ่ครับรถรอคิวเข้า ยาวครับ